วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันจับจ่ายซื้อของนะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันไหว้ส่วนวันอังคารวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันเที่ยว
ค่ะ อืม
แน่นอนคุณผู้ชมคะชาวไทยเชื้อสายจีนนั้นก็เดินทางท่องเที่ยวกันนะคะ หรือว่าแบบไปเจอญาติกันบ้างพบปะสังสรรค์กันในวันมงคลนะคะ
เออ
อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้เนี่ยการเดินทางในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ทางด้านนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ยบอกเลยบอกว่าพร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ ซึ่งก็เป็นช่วงที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมเดินทางท่องเที่ยว หรือบางคนเนี่ยไปไหว้เทพเจ้าตามสถานที่ต่างๆ มีการกำชับให้สำนักงานขนส่งทุกจังหวัด ตรวจสอบความพร้อมสถานประกอบการรถโดยสารสาธารณะ และพนักงานขับรถให้เพียงพอกับความต้องการค่ะสำหรับประชาชนที่ใช้บริการรถยนต์แบบเช่าเหมา แนะนำว่าก่อนเดินทางวางแผนศึกษาเส้นทางล่วงหน้าค่ะ เลือกใช้บริการผู้ประกอบการขนส่งที่ได้มาตรฐาน รถจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า มีการจัดทำประกันภัยตามที่กฎหมายกำหนดไหม และขอให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ